กดเห็นไหมเนี่ยได้ครบแล้ว เรียบร้อยได้ระเบิด ง่ายๆครับ เห็นปะสูตรที่พี่ใช้ ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมาก
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมีกับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนผู้ชมครับสูตรลับผู้ชมครับในการถ่ายรูปกับตัวละครผู้ชมเพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วแต่ว่ามีหลายคนมาร้องมากผู้ชมมาพูดในคลิปผมว่าว่าพี่ครับ ผมหาไม่เจอพี่ครับผมถ่ายไม่ติดพี่ครับทำยังไงผมเปลี่ยนทุกตัวแล้วพี่จะบอกว่าการเปลี่ยนตัวละครไม่ช่วยอะไรนะครับผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าพี่จะสอนแล้วคุณผู้ชมอันนี้เป็นรหัสไก่พี่นะเพราะว่า พี่ใช้สูตรเนี้ยพี่ถ่ายมาสามรหัสแล้วผู้ชมครับ คือ รหัสหลักรหัสรองแล้วก็รหัส สามเนี่ยคือได้หมดแล้ว ภายในวันเดียวเพราะฉะนั้นพี่จะบอกสูตรผู้ชมครับอย่างแรกเลยคือตัวละครไม่มีผลผู้ชมครับก็ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูผู้ชมว่าตัวละครไม่มีผลจริงใส่อาดัมผมพี่จะใส่เอวาไปผู้ชมแล้วก็จะไปหาผู้ชมครับแล้วก็ สูตรลับเลยผู้ชมว่าหลักๆเลยผู้ชมครับคือไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้เข้านานมากผู้ชมเป็นตัวที่โคตรไก่ผู้ชมคือแบบว่า แทบจะไม่เล่นเลยแต่หลักๆเดี๋ยวผมจะปั้นแล้วผู้ชมเดี๋ยวผมจะเริ่มปั้นตัวนี้นะ ต่อไปผู้ชมครับโอเค อันนี้คือแบบไม่ค่อยเล่นเลยผู้ชมอันนี้คือสังหารศัตรูห้าคนทำ damage อันนี้เป็นตัวไก่ที่ผมไม่ได้ปั้นเดี๋ยวว่างๆผมจะมานั่งปั้นเล่นหน่อยผู้ชม คำถามวันนี้ผู้ชมก็เดี๋ยวไว้ตอนยังมาตอบแต่ใครมาดูตรงนี้ก็ดูไปเลยผู้ชมนี่ครับเนี่ย ตอบข้อนี้ผู้ชมครับคำถามนะครับ โอเค ก็กิจกรรมผู้ชมครับก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยแหละ คือพี่จะบอกว่าสูตรลับผู้ชมถ้าเกิดน้องยังไม่ได้ตัวไหนผู้ชมครับก็ให้กดที่รูปของตัวนั้นปะพอกดแล้วมันจะเป็นหน้านี้ผู้ชมครับให้กดตรงเข้าสู่ปาร์ตี้ผู้ชมเนี่ยเห็นปะมันจะเข้าปาร์ตี้ให้อัตโนมัติแล้วกดเริ่มเกมไปเลย ถามว่าทำสูตรนี้แล้วเกิดเข้าแล้วไม่เจอพี่ ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจอรีสองรอบไม่เกินสองรอบผู้ชมไม่เกินสองสามรอบเจอแน่นอนทำอย่างนี้ผู้ชมแล้วน้องจะเจอผู้ชมครับก็ เจอลอล่าผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกสูตรว่าเวลาถ่ายรูปกับตัวละครที่ว่ามีสองตัวผู้ชมครับเนี่ยเจอแล้วตัวแรกก็ถ่ายไปผู้ชม โมโคอยู่นี่ผู้ชมครับก็คือตัวละครจะยืนประมาณนี้นะลอล่าจะยืนหน้าโมโคอยู่นี่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครแบบ ที่หาไม่เจอไม่ใช่ลอล่ากับโมโคผู้ชมครับส่วนใหญ่คนจะหาตัวอื่นไม่เจอมากกว่า แล้วก็นี่ครับพาโลมาจะยืนตรงนี้ จำไว้ผู้ชมครับข้างสนามยิงปืนจะมีพาโลมายืนอยู่ แล้วเราก็มากดถ่าย โอเคผู้ชมครับแล้วเราก็วิ่งไปต่อไฮยาโตะจะยืนอยู่ตรงนี้ผู้ชมครับใครที่บอกว่าเอ้ยยังหาอะไรไม่เจอเนี่ยผู้ชมดูคลิปนี้จบผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาถ่ายหมดเลยเพราะตัวนี้ผมยังไม่มีสักตัวเลยเห็นปะ ผมจะพาถ่ายหมดโอเคคุณผู้ชมครบแล้ว ไม่มีตัวไหนคุณผู้ชมครับดูแล้วเอาตกใจนึกว่าตัวนั้นถูกโอเค เมื่อครบแล้วคุณผู้ชมครับกดออก นี่ กลับไปที่เดิมผู้ชมครับ ผมจะรีบไปผู้ชมได้สี่ตัวแล้วผู้ชมครับก็เปิดกล่องไปก่อนผู้ชมครับทีนี้กดใหม่ผู้ชมตัวไหนที่เราไม่มีกดปุ๊บกดนี่กดเข้าสู่ปาร์ตี้ประจำปีกดเริ่ม ทำสูตรนี้ผู้ชมครับตัวไหนที่ไม่ได้ที่หาไม่เจอจริงกดเข้าปาร์ตี้ประจำปีแล้วกดเริ่มและรีรีรีเอา จะเจอผู้ชมครับเชื่อผมสูตรนี้ผมใช้บ่อย เฮ้ยตัวนี้มันไม่ค่อยเจอใครเลยอ๋ออยู่นู่นผู้ชมเห็นปะมาแล้วผู้ชมเมื่อกี้ผมกดเคลลี่จะอ้าโดนตี เมื่อกี้กดเคลลี่ผู้ชมครับนี่เห็นปะอ๋อแป๊บนึงถ่ายกับไอ้นี่ก่อนก็ได้โอลิเวียก่อนได้โอลิเวียเคลลี่จะอยู่ด้วยกันผู้ชมครับ เห็นป่ะผู้ชมครับกดเคลลี่แล้วมาถึงเจอเลยผู้ชมเนี่ยสูตรเนี้ยคือพี่ใช้สูตรนี้จริงๆวันหนึ่งพี่ถ่ายได้แป๊บเดียวผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดจะถ่ายเคลลี่แม็กซิมผู้ชมครับพยายามดูครับเราดูก่อนว่าเคลลี่กับแม็กซิมอยู่ไหนผู้ชมเนี่ย แม็กซิมยืนอยู่ฝั่งขวาเคลลี่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายผู้ชมครับวิ่งไปทางซ้ายก่อนขยับขยับเข้าไป ขยับเข้าไปผู้ชม ค่อยๆเหยียบเข้าไปผู้ชมครับนี่ขึ้นกล้องปุ๊บกดถ่ายเราจะถ่ายรูปคู่กับเคลลี่นี่ แล้วก็ออกผู้ชมจะถ่ายกับแม็กซิม อย่าถ่ายเลยผู้ชมวิ่งเลยออกมาก่อนแล้วขยับเข้าไปผู้ชม ขยับเข้าไปใกล้ๆ ค่อยๆขยับเข้านะผู้ชม โอเค เราจะได้ถ่ายกับแม็กซิมผู้ชมสังเกตคือแม็กซิมจะอยู่ตรงกลางเลน คือขยับเข้าอย่างเงี้ยถึงจะได้ถ่ายคู่ถึงจะได้เป็นคู่ผู้ชมครับ ไม่งั้นนะผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบว่าไม่ขยับออกมาก่อนอะแล้วเข้าไปถ่ายเลยน้องจะถ่ายไม่ได้ทั้งคู่ นั่นคือเหตุผลที่ว่าส่วนใหญ่ทำไมพี่ครับผมถ่ายคู่แล้วทำไมผมได้แค่คนเดียวผมถ่ายกับแม็กซิมแล้วถ่ายกับเคลลี่แล้วแต่ได้แค่เคลลี่ไม่ได้แม็กซิม เพราะว่าน้องยืนใกล้กันไปโอ้ airdrop หกสิบหกเพชร หกสิบหกบาทน่าสนใจผู้ชม เอาไว้ก่อน โอเคผู้ชมแล้วก็เข้ามานี่ผู้ชมนี่เห็นป่ะได้เคลลี่ แม็กซิมได้มาได้ครบเลยป่ะได้ทั้งคู่เลยผู้ชมก็คือ ยืนห่างๆแล้วค่อยขยับเข้าหาผู้ชมหลังจากนั้นขาดตัวไหนขาดก้าโอเคเข้าสู่งานประจำปีคือกดที่ตัวที่เราขาดแล้วเรากดเข้าเลยผู้ชมนี่คือสูตรลับที่พี่ใช้แล้วพี่ได้แบบแป๊บเดียววันหนึ่งพี่ได้เต็มผู้ชมครับดูครับเข้ามาตรงนี้เจอใครลอล่าโมโค เอ่อตัวเดิมผู้ชมครับถ้าเจอตัวเดิมอย่างนี้กดออก ถ้ามั่นใจว่าตัวเดิมแล้วกดออกเลยผู้ชม เข้าใหม่ กดออกแล้วเข้าใหม่คือผู้ชมว่าไม่ใช่ว่ากดไปแล้วเอ้ยไม่เจอแล้วกลับไปรีนะไม่ต้องครับผู้ชมกดออกแล้วเข้าใหม่ทันทีเออใครขอท้าดวลหนึ่งหนึ่งยังไม่ดวลครับยังไม่ดวล เคลลี่แม็กซิม กดออกผู้ชม เข้าใหม่ ทำอย่างนี้ผู้ชมครับคือตัวไหนที่เราขาดเนี่ยกดที่ตัวมันแล้วกดเลื่อนมาผู้ชมครับเชื่อผม นี่เป็นสูตรที่ผมใช้ผู้ชมนี่มาแล้วผู้ชมตัวใหม่นี่โอลิเวียมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันผู้ชมยืนสองคนหามุมก่อนค่อยๆขยับเข้าจากข้าง เหยียบเข้าไปผู้ชมเหยียบเข้าไป แล้วก็เดินเหยียบเหยียบนี่ครับผู้ชมเอาไว้ติดเนี่ยเห็นปะเคลือบยุงห่างแล้วก็ขยับเข้าไปผู้ชมเนี่ยเห็นปะได้ละหนึ่งตัวนิชา ทีนี้พอเสร็จปุ๊บวิ่งหนีเข้าไปผู้ชมครับ ออกมาห่าง แล้วก็ค่อยๆขยับเข้า แคลอรี่ผู้ชมขยับเข้าไปขยับเข้าไปนี่ นี่เขาขยับเข้าจากข้างคุณผู้ชมแล้วเราจะเจอ โอเคคุณผู้ชมแล้วก็วิ่งต่อไปถ่ายคนอื่น มีใครไหม ไม่น่ามีแค่สองตัวโอลิเวียเจอโอลิเวียอีกแล้วคุณผู้ชมแต่โอลิเวียผมถ่ายไปแล้วโอเค ออก เป็นสูตรที่ผมใช้คุณผู้ชมครับเนี่ยคือผมใช้สูตรนี้คุณผู้ชมครับแบบว่าเวลาที่ว่าจะถ่ายรูปตัวละครคุณผู้ชมใช้สูตรนี้คุณผู้ชมในการถ่ายมาเนี่ยได้มาแล้ว ได้ไอ้นี่คนนี้คุณผู้ชมกับ ใครเมื่อกี้ที่ผมไปถ่ายมา ที่เขายืนด้วยกันเขายืนกับใครคนนี้ปะ ไม่ใช่คนนี้อยู่นู่น โมโคอยู่นั่นใครที่ผมถ่ายด้วย แคลินกับใครที่ผมถ่ายเมื่อกี้ หรือถ่ายไม่ติดคนหนึ่ง ใช่เหรอเมื่อกี้ผมถ่ายสองคนนะ จำไม่ได้ว่าถ่ายใคร เอาว่าผมไปหาโจเซฟก่อนคุณผู้ชมครับนี่กดแล้วกดเข้าสู่งานคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมว่าผมถ่ายสองคนนะตรงนั้น นี่คุณผู้ชมครับกดเข้ามาครับเจอโมโคโมโคถ่ายไปยัง โมโคถ่ายไปแล้วเปล่า ไม่แน่ใจคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่แน่ใจอะไรเราถ่ายไปเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันไม่เสียหายคุณผู้ชมถ้าจำไม่ได้ตัวไหนเราถ่ายไปแล้วเราถ่ายไปเลยคุณผู้ชมถ่ายซ้ำได้ นะครับนี่ กล้ามา นี่คุณผู้ชมแอนดูอยู่หน้าบาร์คุณผู้ชมแอนดูกับโจเซฟ เมื่อกี้ผมกดโจเซฟคุณผู้ชมครับแล้วก็มาเจอโจเซฟจริงๆด้วยเนี่ยเจอโจเซฟแล้วก็ถ่าย โอเค ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ตัวละครอะไรคุณผู้ชมครับคือแค่ ไม่ต้องใส่ตัวละครกดเข้าไปเลยกดไปตรงนั้นแล้วก็ตัวไหนที่เราขาดเรากดตรงนั้นนี่คือสูตรที่ผมใช้คุณผู้ชมครับแล้วผมใช้สูตรนี้ตลอด ไม่เคยพลาดคุณผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยได้ครบแล้ว อันนี้คือ ใครไม่รู้คุณผู้ชมกดแล้วโอเคป่ะ คือสูตรนี้คือสูตรที่ผมใช้ที่ผมใช้ถ่ายคุณผู้ชมสามรหัสอันนี้รหัสที่สี่ ไม่พลาดคุณผู้ชมไม่ค่อยพลาดนี่ผมเจอแล้วไอ้เฮ้ยเมื่อกี้ผมถ่ายไปยังคนนี้ผมว่ามันถ่ายไปแล้วนะ อันนึงคุณผู้ชมเพราะความชัวร์เหมือนผมจะไม่ติดเขา เหยียบคุณผู้ชมเหยียบเหยียบเข้ามานี่ ดูเลื่อนก่อนใช่ป่ะโอเคใช่คุณผู้ชม เพราะว่าเขาอยู่กลางเฟรม ไม่มีคนอื่นแล้วคุณผู้ชมครับออก เข้าใหม่ นี่คือสูตรที่ผมใช้คุณผู้ชมครับคือกดตรงนั้นกดที่ตัวละครแล้วมันจะเจอมีโอกาสเจอสูงมากจริงๆสูงจริงคุณผู้ชมครับกดที่ตัวละครแล้วมีโอกาสเจอสูงคุณผู้ชมครับ โอเคถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยแล้วเจอซ้ำปุ๊บเรารีบออกคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันมีหลายคนที่ว่าดูแล้วไม่เข้าใจคุณผู้ชมผมจะไม่ตัดละกันผมจะปล่อยแบบยาวๆเลยให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าเออเนี่ยตลอดปลายทางจนจบเนี่ยกี่นาทีใช้เวลากี่นาทีในการหาคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฮโตะถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วโอเค นี่คุณผู้ชมครับคือกดเข้าแล้วรีบกดออกเอ้ยกดออกแล้วรีบกดเข้าเลยคุณผู้ชมครับรีบเข้ารีบออกเลย อันนี้เออเนี่ยเจอแล้วคุณผู้ชมนะครับคนนี้เห็นป่ะเนี่ย เพราะหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมที่เรากดไปเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป่ะนี่คือสูตรที่ผมบอกคุณผู้ชมคือแบบว่าพอกดตัวที่เราต้องการมาปุ๊บจะคุณผู้ชมกดเข้ากดออกจนกว่าจะเจอคุณผู้ชมครับนี่ unfollow ผมได้จะครบแล้วคุณผู้ชมเป็นป่ะ ใช้เวลาไปตอนนี้เอ่อแปดนาทีคุณผู้ชมครับผมถ่ายจะครบทุกตัวนี่ครับ แล้วก็คนนี้ก็คือคนสุดท้ายเอ้ยคนที่ชื่ออะไรวะ ดาชาอะไรคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับก็ใครที่แบบว่าเอ้ยไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะไปหาตรงไหนคุณผู้ชมดูตามผมได้เลยคุณผู้ชมว่าผมไปถ่ายกับใครตรงไหนและน้องก็ไปถ่ายตามเลยคุณผู้ชม ออกคุณผู้ชมถ่ายครบแล้วออก ตัวละครทุกตัวจะอยู่เหมือนกันหมดคุณผู้ชมก็จะอยู่ที่เดียวกันหมดคุณผู้ชมครับนี่อ่ะขาดตัวสุดท้ายคือคาเพล่าคาเพล่าในปกติจะอยู่ชอบไฮโตคุณผู้ชมครับโอเค เห็นปะแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีพี่ถ่ายครบ พี่บอกแล้วว่าสูตรนี้คุณผู้ชมครับสูตรนี้คือสูตรที่ผมใช้จริงๆ ใช้ตลอดคุณผู้ชมครับดูก่อนคาเพล่าปกติคาเพล่าจะอยู่แถวดีเจคุณผู้ชมขอมองแป๊บนึง โอเคไม่มีคุณผู้ชมออก คือเรากดเลือกมาก่อนเลยว่าเราอยากได้ตัวไหนแล้วเราก็เนี่ยคุณผู้ชมมาสุ่มเอา มันจะมีโอกาสเจอมากที่สุดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวละครไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันเป็นการรันของ จี เอ็ม ฮัลโหลครับคุณผู้ชมเล็งเล็งเล็งก่อน เล็ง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 โอเคไม่เจอ ออกคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครถ่ายหลายตัวพี่อาจจะรู้ว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนแล้วคุณผู้ชมถ้ารู้จุดแล้วแต่ถ้าไม่รู้จุดน้องก็วิ่งวนหาก่อนนะถ้าเกิดหาแล้วน้องไม่เจอออก เข้าใหม่ คลิปนี้ปล่อยยาวคุณผู้ชมครับเพราะว่าผม จะพาหายาวๆคุณผู้ชมไม่เจอโอเคออก ถ้าใครไม่รู้นี่ก็คือวิ่งวนก่อนคุณผู้ชมครับแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ออกอย่างผมได้เลยคือแบบเข้าออกเข้าออกเลย เพราะคลิปนั้นผมเข้าออกหลายรอบเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็จะเจอเลยคุณผู้ชมแต่ว่าคือสูตรลับก็คือเข้าออกเข้าออกอย่างเดียวคุณผู้ชม ไม่มีตัวอยู่ตรงนั้น มีตัวนี้อ๋อ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเข้ามาสักสามรอบสี่รอบแล้วยังไม่เจอคุณผู้ชมครับก็ สูตรเดิมคุณผู้ชมกดเข้าไป อ๋อกดเข้าไปรับคุณผู้ชมครับนี่ครับแล้วกดนี่ อ๋อลืมลืมลืม ลืมรับรางวัลชมต้องรับรางวัลก่อนโอเคแล้วกดนี่แล้วกดปาร์ตี้จำปีคุณผู้ชม เข้าหา ใช้สูตรนี้คุณผู้ชมครับผมใช้สูตรนี้ สี่รหัส เจอทุกรหัส ไม่ยากคุณผู้ชมครับสูตรนี้คือบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายคุณผู้ชมไม่ยาก โอเคมองไปไม่เจอ ไม่เจองั้นกดออกคุณผู้ชม กดเข้าคุณผู้ชมครับคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวละครเพราะบางคนอ่ะไม่มีตัวละครครบทุกตัวใช่ปะล่ะถ้าแบบว่าเอ้ยต้องเปลี่ยนตัวละครตัวนั้นถึงจะเจอถ้าน้องไม่มีตัวละครน้องทำไงครับน้องก็ไม่เจอนี่ไงเห็นปะคาเปล่ามาแล้ว เห็นพี่ที่พี่บอกไหมครับ บอกแล้วคุณผู้ชมสูตรนี้คือรับของให้หมดก่อนเนี่ยมาคาเปล่ามาแล้วนี่ไงคาเปล่า จบ ตัวสุดท้ายครับจบคลิปเสร็จ เห็นไหมครับ ใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาทีได้ครบทุกตัวครับ สูตรลับที่พี่บอกคือไปกดที่ตัวเลยน้องไปกดตรงนี้แล้วน้องก็กดเลยว่าตัวไหนที่น้องต้องการแล้วน้องยังไม่ได้น้องกดเห็นไหมเนี่ยได้ครบแล้ว เรียบร้อยได้ระเบิด ง่ายๆครับ เห็นปะสูตรที่พี่ใช้ ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมาก อย่างที่พี่บอกไปคุณผู้ชมนี่คือสูตรลับที่พี่เอามาบอกคุณผู้ชมก็คือง่ายๆเลยในการหาตัวละครเกือบ แค่น้องลงไปน้องก็ได้แล้วคุณผู้ชมครับอันนี้คือหมุนเล่นเดี๋ยวไว้พี่ก็ตัวนี้มาปั๊มตอนเย็นแล้วกัน พอดีว่าเอากีตาร์เก็บไว้หน่อยนะมันจะเป็นตัวที่พี่จะปั้นเป็นสาขาสามตัวต่อไป โอเคคุณผู้ชม เห็นไหมครับง่ายไหมครับคุณผู้ชมแค่นี้เราก็ได้มาแล้วคุณผู้ชม skin ระเบิดคุณผู้ชมสำหรับใครที่ คือแบบกังวลใจพี่ครับยังหาไม่เจอหาตัวไหนไม่เจอเลยผมไม่มีสูตรเลยพี่ ก็ไม่ยากคุณผู้ชมครับก็อย่างที่พี่เอาสูตรพี่ไปใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครไหนคุณผู้ชม กดเข้าไปยังไม่ได้ตัวไหนกดปุ๊บแล้วกดเลือกหาคุณผู้ชมแค่นั้นเองแล้วเราก็รับตรงนี้ออกให้หมดคุณผู้ชมครับถ้าเกิดหาไม่เจอรับตัวนี้ก่อนนะแล้วก็กดกดเนี่ยคุณผู้ชมครับแป๊บเดียว สิบสองนาทีคือพี่ได้ครบทุกตัว นี่คือความจริงคุณผู้ชมคือแบบแป๊บเดียวจริงคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับใครที่เป็นรหัสที่ว่าถ้าเป็นรหัสใหม่ไม่ค่อยได้เล่นคุณผู้ชมก็จะได้อย่างนี้คุณผู้ชมอันนี้ถาวรนะเดี๋ยวพี่ login ให้ครบแล้วพี่จะเอาคุณผู้ชมถาวรคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่เล่นนานๆนะมันจะมีของถาวรให้คุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยมีปืนมีอะไรให้แต่ต้องเป็นรหัสที่ไม่เล่นนานนะคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดใครที่มีรหัสที่ไม่เล่นนานก็อย่าลืมเข้าเกมนะคุณผู้ชมเพื่อมารับของฟรีคุณผู้ชมครับลุ้นรหัสนะ โอ้เจ็ดสิบสี่นึกว่าจะได้ถูกกว่านี้ ว่า ของไม่ค่อยโอเคคุณผู้ชม ไปดีกว่าคุณผู้ชมโอเคโอเคคุณผู้ชมเอาว่าคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็สูตรลับที่ผมเอามาบอกกันก็เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับฝากติชมด้วยคุณผู้ชมว่ามัน โอเคไหมลองทำดูคุณผู้ชมครับแต่ว่า อย่างที่พี่บอกว่าพี่ใช้สูตรนี้ประจำสี่รหัสเห็นป่ะพี่ได้ครบทุกตัวไม่มีรหัสไหนพลาดเลยคุณผู้ชมนั่นแหละคือสูตรของพี่คุณผู้ชมครับที่เอามาบอกก็ ฝากกดไลค์ด้วยคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้สูตรดีๆอย่างนี้เป็นสายฟรีคุณผู้ชมครับ ติดตามช่องพี่ไว้นะคุณผู้ชมครับก็พี่จะมาบอกสูตรดีๆคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย